่ะนักเรียนชั้นป .4 ที่น่ารักทุกคนเจอกันอีกครั้งกับรายวิชาภาษาไทยเนาะซึ่งในชั่วโมงนี้นะคะครูก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับบทอ่านเสริมจากหน่วยเที่ยวเมืองพระร่วงค่ะ่าในเนื้อหาของคลิปนี้นะคะจะมีความรู้เกี่ยวกับละครพูดและบทละครพูดคํากรเรื่องพระร่วงค่ะซึ่งในชั่วโมงที่แล้วเนาะครูดได้พานักเรียนนั้นดูเนื้อเรื่องอ่าเรื่องเที่ยวเมืองพระร่วงไป จะเห็นได้ว่ามีบทละครพูดคำกรเรื่องพระร่วงนั้นมาสอดแทรกในเนื้อหาอยู่อย่างมากเลยซึ่งวันนี้นะคะขูก็จะมาให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับบทละครพูดกันคะ่ะบทละครพูดนะคะคือละครประเภทที่ใช้ศิลปะในการพูดในการดำเนินเรื่องเป็นละครรูปแบบใหม่ที่ไทยได้รับอิทธิพลจากตะวันตกค่ะ และเริ่มมีการแสดงละครพูดเป็นครั้งแรกในประเทศไทยในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่หนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นบุคคลสำคัญเกี่ยวกับบทละครพูดของไทยเรานะคะนั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่6นะคะพระองค์ทรงส่งเสริมการแสดงละครพูดและถูกเทิดพระเกียรติว่าทรงเป็นผู้กำเนิดบทละครพูดไทยด้วยพระองค์นะคะทรงพระราชนิพนธ์บทละครพูดไว้จำนวนมาก รวมทั้งดัดแปลงบทคละครพูดมาจากต่างประเทศนอกจากนี้นะคะยังทรงตั้งคณะละครขึ้นจึงทำให้การแสดงละครพูดในราชการของพระอ,องค์นะคะทรงรุ่งเรืองมากเลยค่ะและยูเนสโกหรือองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติยังทรงยกย่องพระเกียรติคุณว่าเป็นปราดสยามค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาเข้าสู่บทละครพูดคำกรเรื่องพระร่วงกันค่ะบทละครพูดคำกรเรื่องพระร่วงนะคะพระราชนิพนธ์โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6ค่ะ เรื่องพระร่วงฉบับที่นำมาเป็นบทเรียนให้เราได้ศึกษากันนะคะพระองค์ทรงพระราชนิพนธ์เป็นคำกลอนมีบทเจรจาเป็นร้อยแก้วประกอบ mm hmm. เนื้อเรื่องนะคะมาจากตำนานจึงทำให้ตื่นเต้นชวนน่าติดตามและยังสร้างสำนึกความรักชาติ รวมไปถึงแสดงให้เห็นลักษณะของผู้นำหรือผู้ปกครองที่ดีว่าต้องเป็นผู้มีสติปัญญากล้าหาญเสียสละมีเมตตาและต้องรักประชาชนเป็นที่ตั้งดังเช่นพระร่วงค่ะและบทละครพูดคำก่อนเรื่องพระร่วงนะคะมีความไพเราะอ่านเข้าใจง่ายเพราะใช้คำที่ง่ายสื่อความหมายอย่างตรงไปตรงมาและกินใจดังเช่น อย่าเห็นแก่ตัวมัวพวงลุ่มหลงริษยาไม่ควรที่อย่าต่างคนต่างแข่งกันแย่งดีอย่าให้ช่องภัยรีที่มุ่งร้ายแม้เราริษยากันและกันไม่ช้าพรันจะพากันชิบหายระวังการยุโยงส่งร้ายนั่นแหละเครื่องทำลายสามัคคี และเมื่อเราอ่านบทร้อยกองนี้จบนะคะจะให้ข้อคิดเตือนใจได้ทันทีเลยว่าเราควรม,มีความสามัคคีกันในหมู่คณะอย่ามัวแต่เห็นแก่ตัวหรือแก่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันเนาะและต่อมานะคะครูก็มีเกรดความรู้เพิ่มเติมมาฝากนักเรียนกันค่ะโครงสุภาษิตสยามมานุสติหรือสยามานุสติ อันนี้สามารถอ่านได้สองแบบนะคะทรงพระราชนิพนธ์เป็นโครงสีสุภาพจำนวนสองบทเมื่อครั้งที่ประเทศไทยของเรานะคะยังใช้ชื่อว่าสยามซึ่งมีเนื้อหาปลุกใจให้คนไทยระลึกถึงความเป็นชาติมีสำนึกรักและห่วงแหนบ้านเมืองค่ะอ่านเนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยหากสยามยังอยู่ยั้งยืนยงเราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย หากสยามพินาศลงไทยอยู่ได้หรือเราก็เหมือนมอดมอย้ยหมดสิ้นสกุลไทยและนอกจากครูจะอ่านแบบธรรมดาให้นักเรียนฟังแล้วนะคะวันนี้ครูก็มีบทเพลงสยามมานุสติที่มีคนนะคะไปขับร้องวายเป็นบทเพลงที่ไพเราะและปลุกใจให้รักชาติมากๆเลยหากพร้อมแล้วไปรับฟังกันได้เลยคะ่ะหากสยามยังอยู่ ยังยืนยงเราก็เหมือนอยู่คงชีพด,ด้วยหากสุดยอดพินาศลงไทยอยู่ได้ ยังไงกันบ้างคะเด็กๆหลังจากที่ได้ฟังบทเพลงกันไปแล้วรู้สึกฮึกเหิมหรือว่ารักประเทศชาติขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ,ะต่อไปนะคะเราจะไปเข้าสู่กิจกรรมตอบคำถามหลังเรียนกันคะ่ะไปดูข้อแรกกันเลยนะคะข้อที่1เนาะฟังโจทย์ดีๆนะคะเดี๋ยวครูจะอ่านคำถามให้นะข้อใดต่อไปนี้เป็นผู้พระราชนิพนธ์บทละครพูดคำกรเรื่องพระร่วง ข้อ1ข้อ2หรือว่าข้อ3ามคะนักเรียนเฉลยนะคะรัชกาลที่6ข้อ1นั่นเองค่ะและต่อมานะคะอะ่ฟังคำถามจากครูดีๆนะประเทศไทยเราได้รับอิทธิพลเรื่องละครพูดจากข้อใดต่อไปนี้ ประเทศไทยเราได้รับอิทธิพลละครพูดจากข้อใดต่อไปนี้1 2หรือว่า3คะเช่เลยนะคะนั่นก็คือข้อ2นั่นเองค่ะเก่งมากๆเลยต่อมานะคะเป็นคำถามข้อที่3เนาะ,ะในประเทศไทยเรานะคะมีการแสดงละครพูดครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่เท่าไหร่คะ ฉเฉลยนะคะรัชกาลที่ค่ะค่ะสำหรับวันนี้ค่ะขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนสวัสดีค่ะ